นี่ครับ มาดูกรรมวิธีการคั้นส้มผักเขียวปีของยายแดงครับพี่น้องครับ หลังจากที่ตากแดดให้มันยุบแล้วก็มาแช่น้ำเกลือไว้ ประมาณ 20 นาทีเนาะ
แม่น
แล้วก็เอาขึ้นมาคั้นครับพี่น้อง บาดนี้
ผักกาดเขียวปีบ่ทันได้ใหญ่ปานใด
เออ พอดีกินแล้วครับ พอดีอ่อน
ๆ บ่ค่อยมีก้าง แต่ใบ
ตอนนี้เจ้าคั้นใส่หยังเฒ่า ใส่เกลือ
ใส่เกลือ คั้นใส่เกลือซื่อๆ คั้นน้ำอันนั้นมันออก น้ำเขียวๆ มันนะ น้ำหึ่ม
<coughs>
คั้นไว้ให้ท่านประธานใส่ห่อข้าวเลี้ยงควาย
ครับผม โอเคนะครับ นี่คือขั้นตอนแรกนะจ๊ะ โอ้ คั้นเอาน้ำมันนี่ออกซะก่อน น้ำเฟือดมันออกซะก่อน
แม่น ปั้นออกจากน้ำเขียวๆ ซะก่อนจั่งมาล้าง
เออ เออ เออ
เป็นตะยำควบๆ แท้ ล้างออกซะก่อนจ้า หลายขั้นตอน
กรรมวิธีของยายแดงเพิ่นพี่น้องครับ โอ้ บาดนี้จั่งสิคั้นจริงแล้วเนาะ
แม่น เอาเกลือใส่นิดหน่อย น้ำตาลจ้า
น้ำตาลทรายนะจ๊ะ
แล้วก็
ผงชูรส
แม่น
ปาดใส่น้ำซะเพราะมันแซ่บเด้อ <laughs> ส้มผักเจ้า จ้า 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 โอเค
ใส่เพิ่นก็ใส่คือกัน
จ้า จ้า เคล็ดไม่ลับ
ตามด้วยข้าวเหนียวนึ่ง เฮาแช่น้ำไว้จ้า
จ้า จ้า
ผู้ใดมีข้าวสวย อยากเอาข้าวสวยใส่ก็ได้จ้า ข้าวเจ้าใส่ก็ได้
จ้า นี่กำลังจะกลายเป็นส้มผักแล้วพี่น้องครับ
น้ำใส่บัด มันก็เป็นส้มผักตัวพี่น้อง
ซิ
มเบิ่งน้ำมันเพิ่นว่า คันมันบ่นัวก็เอาเกลือใส่
อืม
อากาศหนาวก็สิประมาณ 2 มื้อ
จ้ะ
แล้วก็ใส่ภาชนะเล็กๆ ไว้
จ้ะ จ้ะ หมักไว้มันประมาณ
แม่น นี่ เสร็จแล้วจ้า
ครับ นี่ครับ เป็นได เป็นไดครับพี่น้องครับ น่ารับประทานแล้วพี่น้องครับ